สวัสดีครับ PanuGold ครับวันนี้มีลูกค้านะครับส่งกรอบทองคำนะครับนี่เป็นพวกกรอบ90นะครับมาเดี๋ยวเราจะไปหลอมกันนะครับมาดูน้ำหนักก่อนหลอมนะครับ น้ำหนักทองอยู่ที่ 40.83 กรัมเขียนน้ำหนักไว้ให้เรียบร้อยนะครับเวลาทำงานนะครับ ถึงตัวไม่มานะครับเราก็มีคลิปวิดีโอแบบนี้ให้ดูนะครับทุกขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเช็คเผาเป่าหลอมและรวมไปถึงการประเมินราคาครับ จุบน้ำครับปึ๊บ เสร็จได้ก้อนมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะพาไปเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วนะครับเปิดผิวเล็กน้อยครับ นี่นะครับเราก็จะเปิดผิวพวกคราบดำๆนี่คือคราบน้ำผสานเช่นพวกทองแดงเงินนะครับเราต้องเปิดผิวสักเล็กน้อยนะครับ พอได้เปอร์เซ็นต์เสร็จเราก็จะเอาไปคำนวณราคานะครับ เรามาดูกันซิว่าทองก้อนนี้จะมีเปอร์เซ็นต์สักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่ได้นะครับเป็นทอง 76% นะครับเดี๋ยวเราไปคำนวณราคาพร้อมกันครับ ประเมินราคาครับ น้ำหนักหลังหลอมครับคงเหลือแล้ว 40.83 ครับเท่าเดิมเลยไม่หายเลยครับ 40.83 กรัมวันนี้ราคาทองประกาศอยู่ที่บาทละ 51,150 ต่อบาท เป็นทอง 76% นะครับ วิธีคำนวณซื้อครับเอาราคาทองเป็นตัวตั้งครับ 51,150 ครับหารด้วย 15.244 คือน้ำหนักทองลง 1 บาทพอดีครับ คูณด้วย 76% ที่เราเช็คมาได้ครับ ทองก้อนนี้ครับจะตกกรัมละ 2,550 บาท 2550 ครับ คูณด้วยน้ำหนักทองหลังหลอม 40.83 กรัม ยอดที่ได้ครับ 104,116 บาทไม่มีหักค่าบริการอะไรเพิ่มเติมครับสำหรับใครที่คิดจะขายนะครับ มาที่ร้านได้เลย PanuGold ยินดีให้บริการครับ